ค่ะวันนี้เพชรก็จะมาแนะนำเทคโนโลยีตัวใหม่นะคะ ที่รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่เลยค่ะ
มาละจ้าสำหรับสาวๆที่อยากมีผิวหน้าเงาใสแบบกระเบื้องเคลือบเอาชนิดที่ไม่เหลือรูขุมขนกันเลย กับเครื่องปลุกคอลลาเจนกำเนิดผิวใหม่ใน สอง นาที ต้องบอกว่าเป็น two in one ในเครื่องเดียว เพราะไม่ใช่แค่เครื่องล้างหน้า แต่ยังช่วยกระตุ้นโปรตีนในผิวหน้าไปในขณะที่ล้าง ช่วยให้ผิวหน้าได้ออกกำลังกาย กระชับและมีการจัดเรียงตัวของผิวหน้าที่ดีขึ้นเอาละค่ะเราจะมาเริ่มทำกันเลย เริ่มต้นเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นใช้ cleansing ค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้า ขั้นตอนนี้เนี่ยจะแทนการล้างโฟมล้างหน้าได้เลย การล้างหน้าให้สะอาดถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีผิวหน้าที่ดีนะคะ อย่างเพชรเป็นคนแต่งหน้าเยอะเนี่ย ก็กลัวว่าเราจะล้างไม่สะอาดนะคะ และการล้างด้วยเรื่องLumiSpa เนี่ยค่ะ จะเป็นการขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ช่วยทำความสะอาดผิวขจัดน้ำมันส่วนเกินและสิ่งสกปรกที่อุดตันอยู่ในผิวนะคะ รวมถึงช่วยกระชับรูขุมขนด้วยทำให้ผิวเนียนนุ่มทันทีหลังใช้เลย ต้องบอกว่าจุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ คือหัวแปรงที่หมุนสลับกันนะคะ มันดียังไง มันจะเข้าไปเปิดรูขุมขนและคลีนทำความสะอาด จากนั้นก็ปิดรูขุมขนในทันทีหลังใช้ทำให้หลังจากใช้จะรู้สึกเลยนะคะว่ารูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ หน้าเนียน เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเครื่องล้างหน้าตามท้องตลาดที่เป็นขนแปรงมาแล้วนะคะ แต่ว่าข้อเสียของแบบนั้นเนี่ยก็คือมันจะกักเก็บสิ่งสกปรกนะคะทำให้ไม่สะอาดแล้วก็มีแบคทีเรียแอบซ่อนอยู่ในขนแปรงได้เยอะทำความสะอาดไม่ทั่วถึงนะคะ รวมถึงเส้นขนที่มีปลายแหลมเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าระคายเคืองด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะเครื่องLumiSpaก็เลย มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะ โดยใช้หัวแปรงแบบเรียบนะคะ มีผิวสัมผัสที่นุ่มนวล โดยที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการทดลองนะคะ คือเอาไปล้างบนเยลลี่นะคะ ปรากฏว่าสองแบบนะคะ แบบหนึ่งเยลลี่กระจุยออกมาเลยค่ะ แต่ว่าเครื่องLumiSpaเนี่ยนะคะ เยลลี่ยังคงแบบเต่งตึงเด้งดึงอยู่เลย แสดงให้เห็นว่าผิวหน้าเราจะไม่ถูกทำลายเมื่อเราล้างด้วยเครื่องนี้นะคะ มาถึงจุดที่สาวๆต้องร้องว้าว เพราะระหว่างที่เราทำความสะอาดนั้นเขาจะช่วยบำรุงผิวในขั้นตอนเดียวเลย ด้วยเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของที่นี่จะช่วยกระตุ้นผิวด้วยความถี่ที่แม่นยำ กระตุ้นการสร้างโปรตีนในผิวถึง สี่ ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น คอลลาเจน ดีคอริน ไกลโคเจน และ ที จี เอฟ เบต้า ซึ่งเป็นฐานในการผลิตคอลลาเจนของผิวหน้าเรา ทำให้ผิวหน้าได้ออกกำลังกาย จะมีการจัดเรียงตัวเป็นระเบียบที่ดีขึ้น จากการทดสอบโดยใช้สารเรืองแสงนะคะ ปรากฏว่าไม่มีแบคทีเรียนะคะ หลงเหลืออยู่บนหัวเครื่องLumiSpaเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังป้องกันโดยการฝัง microbial silver ไว้ที่หัวด้วยนะคะ เพื่อช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ เครื่องล้างหน้าก็จะได้สะอาดจริงๆ อีนี่หน้าเพชรเหรอเนี่ยสกปรกเอาละค่ะ ตอนนี้เพชรก็ทำเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าแบบหน้ามันแน่น กระชับขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะเอามือลูบหน้าเลยอะคือมันนิ่มแล้วก็เนียนมากนะคะ รูขุมขนเนี่ยมันกระชับลงไปเลย อย่างเพชรเนี่ยเพชรจะไม่ค่อยมีสิวนะคะ แต่จะชอบมีเม็ดๆที่อยู่ใต้ตานะคะทำเสร็จรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรียบหายไปเลยอะค่ะ สุดยอด หลังใช้ถอดหัวออกมาล้างน้ำเปล่านะคะ ตัวเครื่องสามารถกันน้ำได้ ชาร์จครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้ถึง ห้า วันเลย คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เพชรได้มาลองครั้งแรกเลยเพชรบอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ใครที่อยากมีผิวหน้ากระจ่างใสใช้เวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้นนะคะ ได้ถึง เจ็ด คุณประโยชน์เลย อย่าลืมไปหาซื้อใช้กันนะ